วันนี้หลายๆที่ก็ฝนตกนะฮะอย่างบ้านแอ๊คเนี่ยก็ตกในตอนกลางวัน ตอนเย็นๆนี้ก็แฉะเฉอะแฉะนะฮะแต่ฝนไม่ได้ตกนะฮะ <coughs> มาวันนี้เรามากันไม่นานนะ เดี๋ยว เรามาเริ่มเพลงแรกกันเลยนะฮะตามสัญญานะครับเพลงแรกนะครับ ซึ่งเพิ่งไปหัดร้องมานะฮะอาจจะร้องผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพลงนี้ ได้ไปขออนุญาต ต้นฉบับมาแล้วนะฮะขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับที่แท็กนะครับผมวงForever นะครับวงนี้แอ๊คเกิดไม่ทันนะฮะแต่ว่าเพลงนี้ ไปอยู่ใน playlist ที่แอ๊คฟังบ่อยๆนะครับ ซึ่ง แบบว่าพอฟังครั้งแรกเลยเอ้ย คือถูกใจเลยนะครับเพลงนี้ เป็นเพลงที่เป็นทำนองมาจากเพลงญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับกับเพลงนี้ครับหัวใจเธอมีหรือเปล่านะฮะ
หัวใจเธอมีหรือเปล่า หรือเธอไร้ความรู้สึก หรือมีใจเพียงแต่จมลึก คำฉันวอนไม่อาจจับจิตใจ เสียแรงพร่ำวอนทุกอย่าง ทุกคำพร่ำจากหายไป หรือเธอลังเลอยู่ภายใน ควรเห็นใจคนเก่าที่รอหลายปี เธออยู่ในหัวใจ ใครเล่าเฝ้าหลงรักภักดี เต็มห้องใจฉันมี แต่เธอแค่เพียงคนเดียว เธอจะแลเลี้ยวใคร ใครจะมาหลงรักเธอ เธอก็คงรู้ดี ว่ามีฉันเกินรักใคร เธออย่าลืมฉัน เธอ อย่าใจร้อน ใคร เล่าเฝ้ารัก รอ เธอตราบวันนี้ หัวใจเธอมีหรือเปล่า หรือเธอไร้ความรู้สึก หรือมีใจเพียงแต่จมลึก คำฉันวอนไม่อาจจับจิตใจ เสียแรงพร่ำวอนทุกอย่าง ทุกคำพร่ำจางหายไป หรือเธอลังเลอยู่ภายใน ควรเห็นใจคนเก่าที่รอหลายปี
สวัสดีทั้ง630ท่านนะครับ
เธออย่าลืมฉัน เธออย่าใจร้อน ใครเล่าเฝ้ารัก รอเธอตราบวันนี้ หัวใจเธอมีหรือเปล่า หรือเธอไร้ความรู้สึก หรือมีใจเพียงแต่จมลึก คำฉันวอนไม่อาจจับจิตใจ เสียแรงพร่ำวอนทุกอย่าง ทุกคำพร่ำจางหายไป หรือเธอลังเลอยู่ภายใน ควรเห็นใจคนเก่าที่รอหลายปี
ชื่อว่าเพลงฝนนะครับ จาก Forever นะฮะก็เป็นวงที่ ตอนนี้นะฮะพี่ๆหลายท่านนะครับก็ น่าจะไม่ได้รวมวงกันแล้วนะฮะ ก็อาจจะได้เจอตามคอนเสิร์ตแบบ เล็กๆบ้างนะฮะหรือว่าที่ศาลาเฉลิมกรุงนะฮะถ้า อยู่ในแวดวงดนตรีนะฮะคงได้ ติดตามพี่เขาไลฟ์สดนะฮะเหมือนผมเห็นพี่วง Forever นะฮะยังมีไลฟ์สดอยู่นะครับมีร้องเพลงอยู่บ้างนะฮะก็ไปติดตามพี่ๆเขาได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับเพลงเพราะๆนะครับ ซึ่ง ร้องครั้งแรกในไลฟ์นะฮะเพลงนี้อาจจะแบบผิดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ